แล้วเราก็เดินมาถึงแล้วครับยัง ถนนสายนี้ฮะ Kimberley Street Food ฮะนี่ร้านบึ้มเลยดูโชว์ร้านนี้ก่อนดีกว่า ร้านนี้คิวโคตรยาวฮะ คิวได้โค้งไปนี่เลยฮะ โอ้โห ยาวจัด นะฮะ คิวยาวอย่างนี้แน่นอนครับว่า เราไม่กินอยู่แล้วนะฮะร้านคิวยาว ผ่านไปเลยโชว์ให้ดูแล้วกันว่าเขาทำอะไรปุ๊บนี่ฮะ ขายอะไรหนอ โอ้ ขายประมาณหมี่ผัดนะฮะ เห็นแถวก็อิ่มเลย เราก็จะหาสิ่งที่เราต้องการนะฮะ โอ้แถวนี้ก็ยาวอีกแล้ว ร้านเป็ดพะโล้คุณโอ้โหเป็ดพะโล้แถวยาวฮะซึ่งก็แน่นอนนะฮะว่าเราก็จะไม่กินอีกแล้วนะครับ ก็จะเป็นหอยทอดครับคุณ หอยทอดแถวสั้นอยู่ครับผมเรา กินหอยทอดแถวสั้นฮะ แถวสั้นต่อเลย นี่ฮะประมาณไม่กี่คนเองนะ ไม่นานไม่นานไม่นาน กินดูแวบๆเหมือนเป็นอารมณ์แป้งแบบดึงๆแป้งนุ่ม ซึ่งผมเป็นคนชอบกินแป้งนุ่มอยู่แล้วนะเพราะมันคล้ายๆออส่วนไง โอ้ไข่บึ้มๆเลย นี่ครับหอยตัวเบิ่มเลย หอยใหญ่ เพิ่มให้อีกตัวหนึ่งฮะค่าหอย7 บาท ตอนนี้เรายืนดมกลิ่นควันหอยทอดได้แบบท้องมันร้องก๊อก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 เลย <laughs> กลิ่นโคตรหอม